มาครับชาติงหน่อยเพื่อนแก้วเจรจาครับสำหรับศึกฟุตบอลในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเราจังหนับครับต้องบอกเลยครับราโยบาเยกาโน่ครับสามารถเก็บชัยชนะได้ครับนั่นคือเหนือความคาดหมายจริงๆเราเต็มกระบุงเราชาติงหน่อยครับในโกดังไม่ต้องพูดถึงครับบอลสูงแรก45นาทีจังหนับกันไปรวมถึงตัวเน้นตัววีชุดโครงการแตกบวกกันยับใครอยากแตกวันนี้ครับลองดู2ตัวนี้ครับวันนี้มีมาฝาก2คู่ครับคู่แรกเปิดหัวที่ศึกฟุตบอลคาราบาวครับเราต้องบอกได้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ10ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับวันนี้เจอกับในทางด้านของบาร์ลี่ครับต้องบอกบาร์ลี่อยู่ในอันดับ7แมนยูอยู่ในอันดับ10และต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนัดล่าสุดครับเขาชนะในทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไป3-0ครับและต้องบอกได้เลยว่าแมนยูเนี่ยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยแข่งไปแล้วเนี่ย4นัดครับและก็ชนะไป2เสมอ0นะฮะแพ้ไป2มี6แต้มนะครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยนะครับให้ในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายแบกอยู่ครับแต่ไม่ได้มากมายอะไรครับและต้องบอกได้เลยว่าเคยเจอกันมา3นัดครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือในฝั่งของบาร์ลี่ไปได้ครับทั้ง3เกมครับเกมล่าสุดแมนยูชนะไปในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนี่แหละครับก็ชนะไป2-0ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้แมนยูอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากนะฮะเป็นบางตำแหน่งเท่านั้นและผมเชื่อว่าในทางด้านของบาร์ลี่นะครับเขาแข่งมา6นัดนะฮะชนะ3เสมอ1แพ้2มีอยู่10แต้ม10นัดหลังสุดของบาร์ลี่ครับต้องบอกว่าชนะ4แพ้4เสมอ2ครับเอาจริงๆและฟอร์มในทางด้านของบาร์ลี่ก็ไม่ธรรมดาแต่วันนี้เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกได้เลยครับว่างานยากอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นหนีไม่ออกครับเด็กผีครับขออยู่ในทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันครับและเราต้องบอกได้เลยครับว่าวันนี้สุดมันแน่นอนสำหรับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยเราบรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปแมนยูอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกได้เลยนะว่าแมนยูเนี่ยเกมรุกดุดันครับสำหรับวันนี้ครับและไปกันที่ต้องบอกว่าคู่ที่2เอเวอร์ตันนะฮะต้องเจอกับในทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยครับฟอร์มในทางด้านของเอเวอร์ตันครับนัดล่าสุดครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับก็พ่ายให้กับแอสตันวิลล่ามา3-2ผลงานในการเคยเจอกันมากับในทางด้านของเซาท์เนี่ยเอเวอร์ตันเกมล่าสุดเนี่ยเจอเซาท์ก็โดนในทางด้านของเซาท์ชนะไป2-1ครับแต่วันนี้ครับในบ้านของเอเวอร์ตันผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันมีดีพอครับเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่เอเวอร์ตันครับ นี่คือ 2 ตัวครับ ให้ไปอยู่ในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไปที่เอเวอร์ตันครับ ลองดูแล้วกันครับ ถุงเท้าตึงเต็มกระบุง ลั่นดังเปี้ยแน่นอน พี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผม มาได้เลยครับ @PK95 หรือไม่ก็สแกน QR Code เข้ามา ฝากไว้ 2 ตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมแล้วกันครับ @PK95 หรือไม่ก็สแกน QR Code ที่ผมขึ้นไว้ มาอยู่กันในครอบครัวเดียวกัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ